สวัสดีครับ ผมสุธี ตาณวาณิชกุลนะครับ หรือเรียกชื่อเล่นว่าเล็กก็ได้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นกรรมการผู้จัดการและ co-founder ของบริษัท IA Signature ครับ โอเค เรื่องนี้ก็ต้องย้อนยาวกลับไปนิดนึงนะเพราะผมจบมานานแล้วนะครับ สมัยนั้นก็สักประมาณ let's say สัก ยี่สิบ ปีได้แล้วนะครับ ซึ่งสมัยเด็กๆเนี่ยผมอาจจะเป็นคนที่ชอบตัวเลขจนคุณแม่เนี่ยเขาก็คิดว่าน่าจะเหมาะก็เลยบอกให้มาเรียนตรงนี้เนาะแต่ว่าด้วยความที่ตอนสมัยเด็กๆเนี่ยผมค่อนข้างเกเรไม่ค่อยตั้งใจเรียนนะครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องมาเรียนตามคำสั่งคุณแม่ละก็คุณแม่ก็เลยสั่งให้มาเรียนบัญชี ก็เลยมาเลือกเรียนที่นี่นะครับ แล้วก็มีญาติกันนะครับที่เขาเคยจบที่นี่มาด้วย จริงๆมีลังเลเหมือนกัน เพราะว่าพี่ที่เขารับสมัครเขาเห็นเกรดเฉลี่ยเราตอนมปลายแล้วก็ถามว่าเอ๊ะจะเรียนไหวหรออะไรอย่างเงี้ยนะผมเลยบอกว่าผมยืนยันแล้วกันว่าผมจะเรียนบัญชีก็เลยไม่ได้ย้ายไปเรียนคณะอื่น โอเคถ้าย้อนไปถึงเวลานั้นเนี่ยสมัยนั้นเรียกคณะการบัญชีเนาะก็จะมีเด็กต่อเนื่องเนี่ยประมาณพันกว่าคนแล้วก็มีเด็กสี่ปีซึ่งผมเป็นเด็กสี่ปีเด็กสี่ปีเนี่ยในรุ่นนั้นก็ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยคนแหละเลสเซคร่าวๆนะครับในแต่ละปีซึ่งผู้ชายเนี่ยจะน้อยอยู่แล้วแต่พอดีเนี่ยก็ด้วยความที่อยากจะกลับมาตั้งใจเรียนแล้วก็เลยเจอเพื่อนผู้ชายที่ตั้งใจเรียนอีกคนนึงแล้วก็กลุ่มเพื่อนที่ตั้งใจเรียนด้วยกันก็เลยนั่งหน้าก็เลยได้เจอกับเพื่อนๆที่พากันเรียนมากกว่าพากันเล่นนะครับก็น่าจะประมาณนี้ฮะ ตัวผมเนี่ยเคยเป็นติวเตอร์ของคณะด้วยตอนที่เรียนอยู่ปีสามปีสี่นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราเรียนอยู่ในกลุ่ม Honor Class โปรแกรมนั้นที่อาจารย์เขาจัดขึ้นมาซึ่งเด็กที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็จะต้องไปช่วยอาจารย์เนี่ยเปิดติวให้กับเพื่อนๆในคณะที่เหลือซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกผมจะเป็นติวเตอร์บัญชีชั้นสูงหนึ่ง ประมาณนั้น ต้องบอกว่าตั้งแต่เรียนที่นี่ตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองมาเนี่ยอาจารย์เนี่ยก็จะจัดกิจกรรมให้เด็กเนี่ยในคณะเนี่ยเข้าไปร่วมอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการไปร่วมกิจกรรมเชียร์ร่วมกิจกรรมรับน้องหรือแม้แต่กิจกรรมที่คณะจัดขึ้นซึ่งก็จะเห็นรุ่นพี่เขาทำต่อๆกันมาซึ่งตอนนั้นเนี่ยตอนอยู่ปีสามเนี่ยก็รวมกับเพื่อนๆแหละก็ลงเป็นคณะกรรมการของคณะนะครับตอนเริ่มต้นเนี่ยเป็นรองประธานแหละแต่ตอนตอนที่ทำไปสักพักเนี่ยก็กลายเป็นประธานซะเองเพราะว่าเพื่อนที่เขาเรียนลาออกไปซะก่อนนะครับซึ่งตอนที่ทำกิจกรรมคณะเนี่ยก็ร่วมกับสโมสรนักศึกษาแล้วก็ช่วยงานของคณะถามว่าแบ่งเวลายังไงผมคิดว่าการการตั้งใจเรียนในห้องนะครับการฝึกทำแบบฝึกหัดให้มากพอก็จะช่วยลดลดระยะเวลาในการอ่านหนังสือของเราไปได้แล้วที่เหลือเนี่ยเราก็สามารถจะแบ่งเวลาไปทำกิจกรรมกับคณะต่างๆได้ด้วย ผมถูกจัดให้ไปฝึกงานที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเนาะผมไปฝึกงานเป็นผู้ช่วยผู้ตรวจสอบของสตงที่ คลังสินค้ากระทรวงพาณิชย์ตรงสนามบินน้ำตรงเนี้ยนะครับก็ฝึกอยู่หลายเดือนเลยนะครับก็ตอนนั้นพี่ๆก็ค่อนข้างน่ารักนะครับแล้วก็สอนงานเป็นอย่างดีแล้วก็อาจารย์เนี่ยก็ให้การติดตามมากพอสมควรเลยนะครับแล้วหลังจากฝึกงานในรุ่นนั้นเสร็จเนี่ยก็เป็นรุ่นพิเศษที่ถูกฝึกเพิ่มในระยะสั้นกับทาง Big โฟร์ อีกสักหน่อยหนึ่งนะครับก็ถือว่าได้ประสบการณ์ที่ ทั้งดีและไม่ดีมาพร้อมๆกันไม่ดีก็คือเราได้รู้ตัวเองว่าเรายังขาดในจุดไหนเมื่อเทียบกับบริษัทที่เขาค่อนข้างจะเป็น worldwide นะครับแล้วข้อข้อข้อดีจริงๆในแง่หนึ่งก็คือทำให้เราเตรียมพร้อมแล้วสำหรับการทำงาน นักบัญชีโดยพื้นฐานแน่นอนแหละเรื่องของมาตรฐานการบัญชีเนี่ยต้องต้องรู้กันมาอยู่แล้วเนาะหรือถ้าไม่รู้เนี่ยก็ต้องอัปเดตกันอยู่ตลอดเวลาเพราะมาตรฐานบัญชีในปัจจุบันเนี้ยมันอัปเดตกันปีต่อปีเลยเราต้องต้องค่อนข้างติดตามแล้วก็ใส่ใจที่จะอัปเดตอันนี้เป็นเรื่องพื้นฐานก่อนนะครับความความเข้าใจใน Digital Transformation นะครับหรือในลักษณะของ Digital Accounting นะครับเริ่มเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องผมเชื่อว่านักบัญชีในอนาคตเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่มาทำเป็น Bookkeeping แล้วแต่เป็นเรื่องของการดีไซน์ระบบนะครับเรื่องของการวิเคราะห์รายการค้าเรื่องของการดีไซน์ความเสี่ยงและการควบคุมรวมถึงการเป็น partner ทางธุรกิจที่ดีให้กับเจ้าของกิจการเพราะฉะนั้น skill ที่ต้องติดตัวอีกก็คือคือเรื่องของการวิเคราะห์การนำเสนอและความมั่นใจในตัวเองครับ จริงๆต้องบอกว่าในสายงานบัญชีเนี่ยมันทำงานได้หลายหน้ามากเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางระบบการตรวจสอบบัญชีการตรวจสอบภายในนะครับหรือแม้แต่อยากจะไปเป็นเจ้าของกิจการไม่ว่าคุณมีความถนัดเรื่องอะไรก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับน้องๆเด็กจบใหม่ถ้าเวลาจะไปหางานพี่ว่าควรจะแสดงออกถึงความมั่นใจและความรู้พื้นฐานที่มีรวมถึงประสบการณ์นะครับเรื่องของการวิเคราะห์และการนำเสนอส่วนเรื่องประสบการณ์ในการทำงานเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเจ้าของกิจการจะเลือกหาน้องๆจูเนียร์ที่ไปเริ่มงานใหม่เนี่ยเขาคงยังไม่ได้คาดหวังสูงมากนักกับประสบการณ์ในการทำงานแต่เขาคาดหวังบุคลิกภาพคาดหวังความรู้ที่ได้จากการศึกษาคาดหวังความมั่นใจแล้วก็เรื่องของการประสานงานครับ ก็จริงๆแล้วผมทำอยู่ในสายงานทางด้านการตรวจสอบภายในหรือที่เรียกว่า Internal Audit นะครับในระหว่างที่ทำงานตรงนี้มาเปลี่ยนมา สองสาม บริษัทเนี่ยก็เริ่มเริ่มได้เห็นวงจรว่า Internal Audit มันมีความสำคัญอย่างไรกับการเตรียมตัวเข้าตลาดหลักทรัพย์ตั้งแต่สมัยยังทำงานได้แค่ไม่กี่ปีนะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยก็ยังมุ่งมั่นอยู่ในสายวิชาชีพนี้และในระหว่างทางเนี่ยมีโอกาสได้ไปช่วยงานเป็นฟรีแลนซ์ให้กับเพื่อนๆกันนะครับเลยได้เห็นวงจรเรื่องของเออ internal audit เนี่ยมันสามารถมีส่วนร่วมในการทำให้บริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยจากบริษัทที่ดีบริษัทหนึ่งเป็นบริษัทที่ดีพร้อมในการเข้าไปจำหน่ายหุ้นให้กับบุคคลทั่วไปในตลาดหลักทรัพย์เราเห็นจุดตรงนั้นปุ๊บเราก็เลยถามสมัครพรรคพวกกันแล้วก็ออกมาตั้งเป็นบริษัทชื่อ IA Signature นะครับจากจุดเริ่มต้นตรงนั้นแหละครับแรกๆเราก็มีลูกค้ายังไม่มากแต่ด้วยความที่เราอาศัยว่าเราเป็นคนที่ทำงานละเอียดทำงานดีกว่าตลาดเมื่อเทียบกับคู่แข่งตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะครับยอมกำไรน้อยหน่อยขาดทุนบ้างบางจ็อบนะครับเพื่อสร้างชื่อเสียงถือเป็นบันไดแต่ละขั้นแล้วก็ประคับประคองไม่ให้ธุรกิจเนี่ยมันเจ๊งไปในช่วงประมาณสักสามปีแรกหลังจากนั้นมาฐานลูกค้าเรากว้างมาก Word of Mouth มันเกิดนะครับการบอกปากต่อปากจากคนที่เคยใช้บริการมันทำให้บริษัทเราเริ่มมีชื่อเสียงนะครับแล้วก็สำคัญก็คือเรื่องของการทำ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการไปบรรยายให้กับสถาบันการบรรยายต่างๆตลาดหลักทรัพย์เอ่ยตามมหาลัยเอ่ยก็ช่วยสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวองค์กรในลักษณะแบบนี้แหละครับจึงเป็นที่มาของตัว IA Signature ที่ปัจจุบันเราเปิดมาสิบปีแล้วครับ ปัจจุบันเนี่ยเราก็มีน้องๆที่ จากหลายๆสถาบันนะรวมถึงตัวตัวธุรกิจบัณฑิตเองด้วยเนี่ยเข้ามาฝึกงานนะครับ เป็น trainee อยู่ที่ออฟฟิศนะครับจาก trainee เนี่ยถ้าน้องคนไหนสนใจและดูมีแววจริงๆรุ่นพี่บอกว่าน้องมีน้ำใจน่ารักนะครับสอนแล้วจำขยันทำงานในลักษณะแบบนี้เราเปิดรับแทบจะไม่อั้นเลยปัจจุบันนี้เพราะว่าต้องบอกว่าในสายงานเนี้ย มีความต้องการในสายงานสูงแต่ว่าก็มี turnover rate สูงตามเช่นเดียวกันเพราะว่างานเนี่ยมันค่อนข้างจะซีเรียสแล้วก็เป็นงานหน้ากว้างด้วยความเป็น outsource นะครับเราสามารถที่จะเจอธุรกิจ A B C ถึง Z ได้เลยนะครับเราไม่สามารถบอกได้ว่าเราจะไปเจอถนัดอยู่ในธุรกิจไหนธุรกิจหนึ่งซึ่งมันก็เลยเป็นความกดดันของคนทำงานที่ต้องเรียนรู้ตลอดเวลาแต่ถ้าคนไหนอยากเก่งนะครับคนไหนอยากมีความรู้หน้ากว้างๆนะครับแล้วก็รู้ลึกๆในแง่ของกระบวนการสายงานวิชาชีพ Internal Audit โดยเฉพาะเป็น Outsource เนี่ยก็ยังเปิดกว้างอยู่แน่นอนนะครับโดยเฉพาะ IA Signature เนี่ยก็รับไม่อั้นครับ เรื่องของการเรียนบัญชีเนาะจริงๆแล้วในแต่ละสถาบันก็จะมีจุดเด่นจุดแข็งแตกต่างกันแต่ผมเชื่อว่าสภาพแวดล้อมนะครับรวมถึง การที่มหาลัยเนี่ยเขาแสดงออกถึงความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาไม่ว่าจะเป็นสถานที่ครูบาอาจารย์นะครับเรื่องของวิชาการแล้วก็ดูความประสบความสำเร็จของพี่ๆในแต่ละรุ่นก็น่าจะเป็นเรื่องการันตีได้แล้วละครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเรียนบัญชีที่ซีบ้านั้นดีอย่างไรน้องๆตัดสินใจได้เลยครับ